สวัสดีค่ะเพื่อนๆห่างหายกันไปนานนะคะสำหรับช่องนี้ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้กลับมาก็พร้อมกับของรกๆในบ้านของเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ประมาณสองปี ตอนนี้คือ ไม่รู้จะเริ่มเก็บตรงไหนก่อนเลยนะคะ ของแบบเยอะมากทั้งของที่ย้ายมาจากบ้านเก่าคอนโดเก่าตอนนั้นนะคะ แล้วก็เนี่ยของอันนี้เป็นกล่องเขาเพิ่งเอามาส่งให้เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็คือของแบบไม่รู้จะเริ่มยังไงดีอ่ะ ห้องนี้ก็เป็นของที่ตอนที่ย้ายมาจากคอนโดแล้วยังไม่ได้รื้อเนาะก็ นู่นนี่นั่น แล้วก็ แต่ว่าเราก็จะต้องเก็บไปให้หมด บางอย่างที่ไม่เอาไปก็จะไปเช่า storage เก็บไว้สิงคโปร์นะคะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเอาไป อันนี้เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าหน้าหนาว ผ้าปูเฟอร์นิเจอร์บางอย่างก็ไม่ได้เอาไปนะคะ จริงๆบ้านนี้ก็ยังไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเยอะ เพราะว่าเราก็เพิ่งย้ายมา เพิ่งย้ายมาก็ <laughs> ประมาณปีสองปีได้ละ แล้วก็ ห้องนอนอันนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็เสื้อผ้า อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดทำงาน แล้วก็เสื้อที่ไม่ค่อยได้ใช้ของพี่แดนเขานะคะ ก็ ของก็ เยอะอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าไม่รู้ตอนแพ็คเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวดูกัน แล้วก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ขนของไปอยู่ที่นู่น อยู่ที่นู่นจะเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ย ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวไปแพ็คของต่อก่อนค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกกล่องนาฬิกาของคุณสามีเขานะคะ ก็ประมาณเกือบสิบกล่อง พวกพานาไล โอเมก้าอะไรของเขา คอรัม ตรงที่บ้านที่กล่องที่อยู่กับเราเนี่ยนะคะ จะมีจะมีแต่กล่องแต่ว่าตัวนาฬิกาเราไปเก็บไว้ที่เซฟที่ธนาคารไว้ตั้งแต่เราย้ายไปที่เพิร์ธออสเตรเลียเมื่อ เมื่อหลายปีก่อน หกเจ็ด ปีก่อนนะคะ ก็ยังไม่ได้เอากลับมาเลย ไม่ได้ใส่ ตอนนี้ก็มีแค่กล่อง แล้วก็เดี๋ยวกล่องเนี่ยเราจะเอาไปฝากไว้ที่ บ้านของหลานชายพี่แดนนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่อีกกระเป๋าใบเนี้ยไป ใส่แพ็คเป็นใบเดียว บางกล่องเนี่ยโอ้โหเก็บไว้นาน ไม่ใช่บางกล่องเดี๋ยวก็เก็บไว้พร้อมกัน แต่ว่ามีบางอันเนี่ยเก็บไว้นานนะคะ แล้วทีนี้ไม่เคยเปิดเลยอ่ะ มันก็เป็นแบบเหมือนเป็นรานะ เนี่ยอย่างไอตัว ตัวกล่องเนี่ย คือแบบข้างในแบบอื้อหือ เน่ามากอ่ะ เนี่ยดูดิ เป็นอย่างเงี้ย ทีนี้ตอนนี้เราแพ็คจะไปฝากบ้านหลานชายเราก็เลยใส่ไอ้กระดาษอันนี้เอาไว้นะคะ ให้มันแบบไม่มีความชื้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่กล่องอื่นด้วย กล่องนี้ กล่องนี้โอเค แต่ว่าก็แบบมีลอกๆเห็นไหม แล้วก็พันอะไรก็จะใส่ พันอะไรข้างล่างนี่แบบ อันนี้คือเช็ดทำความสะอาดแล้วนะ ตอนแรกคือแบบโอ้โห น่ากลัวมาก ข้างล่างก็โอเคอยู่ อุปกรณ์สาย ซื้อมาก็ไม่ใส่นะพี่แดนตลกมาก ซื้อแล้วก็เอาไปฝากไว้ที่เซฟธนาคาร เนี่ยเราจะเอากระดาษนี้ใส่ลงไป กันความชื้น อันนี้พันอะไรแต่ว่ากล่องเล็กกว่าไอ้กล่องเมื่อกี้ จะมีอุปกรณ์อะไรเขาเนี่ย ใส่ ในนี้ก็จะเป็นพวกกล่องนาฬิกาพี่แดนนะก็แล้วก็พวกเครื่องหมายที่ทำงานต่างๆของเขาอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่อันนี้เข้าไปด้วย พวก phone card สมัยก่อนนะ อันนี้แบบพวก limited edition อะไรอย่างเงี้ยนี้ แล้วก็จะมีพวกสแตมป์ สแตมป์อันนี้ก็ก็ limited ไม่ใช่ limited ก็มีคุณค่านะ สิ้นสุดสงครามโลกนะคะ ห้าสิบปี แล้วก็พวกเนี่ย phone card limited อันนี้สวยดีนะ แพ็คลิงก์ <laughs> แล้วก็เป็นพวก animal แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะ เหรียญ สองดอลลาร์ กับอันนี้ พี่แดนชอบเก็บอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะใส่ลงไปในนี้ แล้วไปเก็บบ้านหลานชาย แล้วก็วันนี้เรามาดูที่เก็บของนะคะ storage จะมาเช่าเขาเป็นรายปีที่ Store Hub วันนี้มาอยู่ที่ออฟฟิศมาขอดูก่อนว่าไซส์ไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
I I want to see the the size itself.
Yeah.
Oh, so this is
This is uh twenty-four point five actually.
so slightly bigger.
Yup.
What is the total square uh square feet? Uh,
twenty-four point five.
twenty-four point by five ah.
Yup.
Oh, so this one is about one, also about one point five by one.
Yes. So this is uh, sixteen square feet. So it's about one hundred dollars.
Okay, the height is the same.
Yup.
So it's one by one point five and, uh, two point seven, and this is about hundred dollars.